ใช่
ครับ
เอ๊ะ ไม่เก่งอยู่ข้างหลังเลยได้ไหม รถไฟ
เออ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
KengNamping ครับก็ไปเนาะโอเคอ่ะร่วมงานวันนี้ครับเจมส์คอสเมติกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับดีใจที่วันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง JM Cosmetics ครับวันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนของ Merrezca นะครับที่แสดงความยินดีครับ
ใช่ครับก็ เอ่อขอยินดีกับทาง JM Cosmetics แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งแบบว่าร้านค้าที่เกี่ยวกับ
ครับ
beauty ที่เขาเรียกว่า
ครับ
เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ
ขยายสาขาไปแบบอีกเยอะๆเลยนะครับ
อ่า
ก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของที่ดี แล้วก็ขอให้ทาง JM Cosmetics เนี่ยอยู่คู่กับ เขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นไทยคนไทยไปอีกนานๆนะครับ
ครับ ครับ อยากจะบอกว่ามีหลากหลายสินค้าให้เลือกมากๆเลยนะอยากอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วเข้าไปดูกัน
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การดูแลผิวพรรณการดูแล
โอ้โหต้องคนนี้เลยคนนี้แบบ เขาเชี่ยวชาญด้านด้าน beauty ครับอ่า
ไม่จริงๆก็พาพากันมาได้แหละครับก็รู้สึกว่า
ครับผม
JM Cosmetics ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าครบจบในที่เดียวเราเราไปที่นี่ก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกแล้วแบรนด์ที่เขาคัดมาอยู่ในร้านของเขา
ครับ
มันก็คือแบรนด์ที่แบบคุณภาพทั้งนั้นเลย แล้วก็
ครับ
เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกอะไรเราไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนนะครับมาอุดหนุนทาง JM Cosmetics กันเยอะๆนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าจะให้เลือกกันให้แบบ คนละหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไร อ่า
คนละหนึ่งชิ้นแหละฮะ
ก็ต้องเลือกสินค้าของทาง
อ่า
เมอร์สกาแน่นอนครับ
Merrezca ใช่
อ่า สำหรับถ้าให้สิ่งเลือกนะอาจจะเลือกแบบเป็นตัวอะไรนะ tone up หรอ
อะไรครับ
ใช่ไหม tone up
เอ่อ makeup base เหรอครับ
อ่ามีก็ base ที่แบบเป็น base ก่อนที่เราจะแบบแต่งหน้าอะไรแบบนี้ใช่ใช่
พี่น้ำปิงเลือกส่วนไหนส่วนตาส่วนอะไรของพี่เก่ง
รู้สึกว่า ตาอาจจะไม่ต้องเยอะแล้วเพราะว่า
จริงเหรอ
เพราะว่าตาเขาสวยอยู่แล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่ทาเป็นลิปแทนดีกว่า
เพราะว่าปากซีดปากซีดบ่อยมาก
แบบว่า ปากจะได้แบบหน้าจุ๊บ
เออ
เออ สีสวย
ให้ฝาก
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทาง JM Cosmetics นะครับ แล้วก็ขอฝากของ สินค้าทุก product ของ Merrezca ด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกันดูครับ
ก็จริงๆ Merrezca เนาะเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ เป็นแบรนด์คนไทยด้วย แล้วก็มี product เยอะมาก มีทั้งกันแดด makeup base มีรองพื้นมี
ครับ
อายแชโดว์อายไลเนอร์แบบเยอะมากๆให้ได้เลือกนะครับ ก็ ไปเลือกซื้อที่ถูกใจแล้วก็เปิดใจให้กับแบรนด์คนไทยกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณทาง JM Cosmetics แล้วก็ Merrezca ที่ให้เกียรติ
ครับ
KengNamping นะครับ แล้วก็เชิญพวกเรามาในงานฉลองเปิดใหม่ที่นี่เนาะก็
ใช่ฮะ ครับ
รู้สึกว่าเป็นการ Grand Opening ที่ น่ารักมากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นโชคดีของชาวรังสิตละกันที่
อ่า
มี JM Cosmetics อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆครับ
ครับ
อ่ะอัปเดตกันนิดนึงเนาะของเรางานนะคะช่วงนี้ออกงานเกือบทุกวันเลยเออ
ครับ เกือบเกือบฮะเกือบเกือบทุกวัน
นะคะแต่ว่าที่เตรียมตัวก็คือจะบวงสรวงแล้วเนอะเขมจิรา
บวงสรวงแล้วตื่นเต้นมากๆเป็นเป็นความลับที่พยายามเก็บมาอย่างเนิ่นนาน
นะคะ อ่า
แล้วพยายาม spoil ไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆรู้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวกลัวแบบกลัว
อ่า
หมด
บาร์ออฟ
ไม่กล้าพูดแต่ก็ spoil ใช่ไหม spoil
แต่รู้ใช่ไหม
อ่าไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ไม่เก่งใครจะรู้ได้ไง
ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอก
ทีนี้นี้ทีนี้อยาก
แต่ว่า
เออ
รู้เลยนะตอนนี้มีอะไรที่พอจะ
ครับ
spoil ได้บ้างเอ่ยวันที่เรา
วันวันวันบวงสรวง
เอาเอาอีกเอาอีก
เออวัน
จะมีอะไร
แล้ว
บวงสรวงมีอะไร
บ้างเออ
นิดนึงกิมมิคก็ได้ลูก
วันบวงสรวง
กิมมิกละ กิมมิกก็เห็นพี่ๆเขาบอกว่าจะมีการประกวดชุดด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่จากทาง
ใช่ไหม
official แต่ว่าเป็นแบบบรรยากาศ
อ่าบรรยากาศเห็นพี่ๆเขาเล่นเล่นเทรนกัน
รู้สึกว่าแบบ ใช่ การแบบประกาศบวงสรวงนะครับให้บรรยากาศคือคืนมากสำหรับแฟนๆของเขมจิราครับก็จริงๆเราเองก็ชวนพี่ๆด้วยแหละแบบว่า
คลึกครื้นหน่อยอะไรแบบเนี้ย ครับ
มันเป็นวันฮาโลวีนด้วยเนาะเหมาะที่จะแบบแต่งกายแฟนซีขึ้นมาหน่อยหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบช่วยการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของอีสานของอะไรเงี้ย
ครับ
มันคงเป็นบรรยากาศที่น่ารักดีที่
ครับ
มันอาจจะเป็นไวรัลได้ที่จะช่วยให้แบบคนรู้จักพวกเรามากขึ้นช่วยรู้จักเขมจิราอะไร
อ่ามันจะแบบคลึกครื้น
เฮ้ยวันนั้น
เงี้ย
อ่า
พ่อครูก็ต้องมาชุดพ่อครูเลยนะเออ
เออเรา
เอาบอกไม่ได้อย่าไปบอกอย่า spoil พี่เก่ง
ต้องเตรียมอะไรนะ เออ
จริงๆผมคิดไว้หลายแบบมากๆเลยว่าแบบอยากดีไซน์แบบชุดพ่อครูวันนั้นออก
อ่า
ครับ
มาเป็นยังไงอะไร
ปรึกษาน้ำปิงยังปรึกษาน้ำปิงยัง
อยากแบบ
ว่าจะเป็นชุดไหน
ยังไม่ได้ปรึกษาครับมีคิดคร่าวๆแต่น้ำปิงอ่ะแบบส่งเล็บออกมาแบบเยอะมากเลยตัวนี้แบบเขาคิดมากๆแต่ผมคิดว่าผมมาผมอยากได้ครึ่งหัวใหญ่ๆเลย
อ่า
เออ
แบบเวอร์เลย
อันนี้ก็บังคนอื่นหมดอะดิครับ
นะ
มาคนข้างหลังเนาะ
ไม่เป็นไร
เราก็บังหนูหมดเลยดิ
เรายืนเรายืนอยู่สองคนไงไม่บังใครอยู่แล้ว
โอเค
ครับ
ไม่แต่ว่า คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่น่ารักแต่ว่าก็แอบเป็นห่วงนะครับ ก็ถ้าพี่ๆที่ดูอยู่ก็รู้สึกว่า
ครับ
จริงๆเราเล่นกันบนบน
เบาๆก็ได้อ่า
บนเน็ตใช่เรารู้สึกว่า บางคนแต่งมาเป็นชุดมีฉากข้างหลังเดินมาด้วยอะไรเงี้ยคือ เอาที่พอดีนะครับ เรา
อ่าเอาที่พอดี
เรารู้ว่าคนไทยทำถึงอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าขังแน่นอนวันนั้นเพราะว่าเลือกวันมาแล้วทำวันนี้เลย
ครับ
ครับเป็นเป็นเลิกเป็นเลิกที่มันลงตัวหลายๆอย่างวันฮาโลวีนด้วยวันพฤหัสที่เป็นวันครู
ครับ
อ่าเรื่องฟังแน่นอน
ด้วยอะไรเงี้ยครับมันหลายๆอย่างก็
เป็นห่วงหลายๆอย่างด้วยไม่รู้ว่าสภาพอากาศมันจะเป็นยังไงกลัวแบบเป็นลมเป็นลมอะไร
อ่า
ใช
แบบเนี้ย
นะคะ
่
ใช่
อ่า
ก็เอาจริงๆนะครับ
ครับ
เตรียมพร้อม
พี่ๆสื่อที่จะมาเจอกันนะครับก็ฝากได้เลยนะครับ
ครับ
เออให้แต่งตัว
ว่า
แต่งได้เลยเนาะ
เพราะว่าจะให้แต่งตัว
อย่าแต่งตัวธรรมดานะครับค่อนข้างคาดหวัง
คาดหวังนะ คาดหวังคาดหวังคาดหวังมากๆพี่ๆทุกคนแบบคาดหวังมากๆ
คือสื่อ สื่อทุกสื่อตรงนี้เราเป็นพยานร่วมกันว่าชุดเราจะไม่แพ้ไปกว่าพี่ๆแฟนคลับหรือไม่แพ้ไปกว่า
อ่ะได้
เออ
น้องเขมพ่อครู
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเป็นช่างชุดแล้วเดี๋ยวมาเบิกที่น้ำปิง
นี่เดี๋ยว
ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราสลับกันสัมภาษณ์
ครับ
เอ
แบบให้พี่ๆออกมาโชว์ตัว
อมา อ่ะไพลอตเราสาม
ครับผม
สามล้านไปแล้วเป็นไงบ้างคือฟังตั้งแต่แบบยังไม่บวงเลยเลย
ล้านเออยังไงบ้างคะ
ดี
สามล้านแล้ว
ดีใจมากๆเลยครับ ยิ่งช่วงแบบเข้าใกล้แบบพี่ๆบิวกันแบบเยอะมากๆเลยแบบยอดวิวแบบขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆคือ timing คือช่วงแรก ๆ แบบขึ้นมาสูงมากๆ แล้วก็หยุดหยุดไปเลยแล้วพอแบบเก่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแบบอัลกอริทึมมันขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่าแล้วแบบมันก็ run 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 ขึ้นมาจนถึงสามล้านก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ให้การ support อยู่ตลอดนะครับทั้งให้แบบน้องเข็มพ่อครูอยู่ในไทม์ไลน์ตลอดรวมถึงพี่เฟิร์สเอ้ยพี่เฟิร์สอะไรอ่ะพี่เติ้ลพี่เฟิร์สด้วยนะครับทุกคนแบบ
ใช่ครับ
อ่า
พี่ๆด้อมติดฝนทุกคนแบบเล่น
ครับ
content กันแบบเก่งมากๆเลยใช่
เขาเรียกว่าปังแรงมากเลยสามล้าน
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็รู้สึกว่าขอบคุณ รู้สึกขอบคุณเสมอนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกวันนี้ที่เรามาอยู่จุดนี้แล้วก็มีคนรักมีคน support มากขนาดนี้ก็ ก็มาจากตัว สิบเอ็ด นาทีนี้ด้วยเนาะเรารู้สึกว่ามันมัน
ใช่ใช่
impact กับเรามากๆแล้วก็รู้สึกว่ามัน เป็นกำลังใจให้เรามากๆในการที่จะ พร้อมไปสู่ขั้นตอนต่างๆบวงสรวง fitting หรือว่าแบบวันถ่ายจริงอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีคิวกี่คิวแต่ว่าก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเรายังไม่ได้เริ่มอะไรจริงจังด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
เลยครับ
พอบวงสรวงแล้วทำอะไรกันต่อคะเปิดกล้องเลยไหมหรือ
อุ๊ย
ต้อง
ยังไงเออ
ทำอะไรกันต่อครับพี่เก่ง
เออทำอะไรกันต่อดี
เอ่อก็
เออก็น้องชอบ spoil แล้วก็ให้
เออ
ครับผมก็
โอกาส
บวงสรวงแล้วก็เตรียมตัวทำการถ่ายทำอะไรแบบเนี้ยฮะ
อ่าแต่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดกล้องเมื่อไหร่เหรอ
ถ่ายทำอะไรเหรอครับ
ถ่ายทำ
ทำอะไรต่อ
ซีรีส์ครับ
อ๋อถ่ายทำซีรี
อ่า
ส์
ครับผม
ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอวันบวงสรวงละกันแต่ว่าล่าสุดที่ประกาศมาแล้วก็คือ
ครับผม
fan meeting gen สาม
อ่าใช่ครับ
โอ้
ยังไงคะ
เป็น fan meet แรกของ gen สามเลยครับ ก็อ่าเขาประกาศเขาประกาศที่ที่
เออ
เขาประกาศเลย
อะไรอาจจะ spoil อะไรพูดได้แค่
อ่าโอเคครับ
พี่เก่งพี่เก่ง
กลัวกลัว
ไหนอ่ะ
รู้ตัวไหม
รีบเลย
พี่เก่งรู้ตัวไหมว่าที่กระซิบไปอ่ะไมค์ก็อยู่ตรง
พี่เก่ง โอ้
เออเข้ามา
นี้
ได้
เข้ามาอยู่แล้ว
ครับผมเป็นเป็นการเป็น fan meet ครั้งแรกของ gen สามเลยครับที่ที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ไปเปิดกันที่นู่นเลยเนาะที่ญี่ปุ่นก่อนเลย
นะครับ ที่ที่นู่นเลยฮะก็
ใช่ฮะ
อ่าเขาบอก ใจสั่นกลัวกลัว spoil อยากจะบอกว่าแต่ละโชว์แบบเต็มที่มากๆครับ
กลัว spoil โอ้แสดงว่าเตรียมแล้วเตรียมโชว์แล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้วครับ
เตรียมแล้วเหรอครับ
เตรียม
จะไปจะไปเมื่อไหร่นะ
เตรียมแล้วสิเราก็ต้องเตรียมแล้วสิ
อ่าอ่าครับ
ไปเมื่อไหร่ตอนไหน
อะไรนะครับ
อ๋อ
จะไปเมื่อไหร่นะคะ fan meet เนี่ย
ในส่วนของรายละเอียดเราได้แชร์โปสเตอร์ไปแล้วนะครับ
ครับ
เออแชร์โปสเตอร์ไปแล้วแต่แต่ว่ายังไม่รู้วัน
คือ คือ
ใช่ครับก็
วันวันมีล็อกมาแล้วฮะ
มีเรามีลองแล้ว
เรามีล็อกวันมาแล้ว
มีมีสองรอบให้ได้ดูเลยก็
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากพี่ๆแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้พี่เก่งได้เตรียมภาษาญี่ปุ่นมาพูด
เอ
อ่า
ใช่ไหมครับ
เตรียมไหม
อ
ครับผม
เก่ง เอาสักหนึ่งสักหนึ่งประโยคสิ
เออก็เป็นประโยคอ่ะภาษา
อ่า
ดี
ญี่ปุ่น
こんにちは
ๆอ่า
เอ่อนิจวาโคบาวะ
อ่า เตรียมตัวไปเต็มที่จะเห็นเป็นโปสเตอร์ที่เห็นแบบ
ครับผม
มีแรง เรียกอะไรนะขัน
ขัน
น้ำเออ
ขันน้ำอ๋อ
ครับ
มันยังไงคะตี
เป็นเป็นโปสเตอร์ที่เราไปถ่ายตอนที่ดรีมแลนด์อยู่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับไปถ่ายตอนนั้นก็ไปถ่ายในออนเซ็นแล้วก็
ไม่ใช่ออนเซ็น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นนิดเดียว
เขา
คุณนะ
เขามันคืออะไรอ่ะ
มันคือแค่ที่เล่นน้ำ
อ๋อ
อ่าที่เล่นน้ำ
ครับ
ขึ้นสาม
เหมือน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 ออนเซ็น
เหมือนแบบเออ
เอ่อ
เหมือนแบบ
เป็นคล้ายๆแบบ
แบบ
ใช่ไหมแช
ครับ
่
ครับใช่ใช่
<laughs>
เก่งไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
เราไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่าเป็นธีมน่ารักน่ารัก
ครับ ใช่
ใช่ครับก็ฝากฝากติดตามด้วย
ครับ
ซึ่งก็ โอเค
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
ไม่พูดแล้วกลัว
พูดง่ายๆคือจัดเต็มแน่นอนบอกบอกเลยว่าทุกคนแบบเตรียมตัวกันอย่างดีมากใช่ครับ
ตลอด นะคะ แล้วทีนี้แฟนแฟนที่ไทยล่ะเขาก็จะแบบเอ๊ะแฟนนี้ทำไมไปญี่ปุ่นก่อนอย่างนี้
อ่
อุ้ย
ใกล้จะมีโอกาสมา
า
ก็ลองก็ลองบอกคุณท่านประธานดูนะครับว่า
อ่า ท่านประธานนะครับ ใช่ก็ก็
หรือ ไม่เราใช้วิธีเดิมได้ที่เคยบอกไปว่าลองไปเข้าฝันพี่ออฟดู
อ่า
อ่าเข้าฝันพี่ออฟเหรอ
ว่า พี่ออฟคะ
ครับ
หนูอยากให้มีเกิดขึ้นในประเทศไทยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็อาจจะบันดาลจิตบันดาลใจขึ้นมาได้ก็ลองดูครับมีหลายวิธีการ
ครับ ครับ
ลองลองลองแบบช่วยกัน
ใช่ครับ
request เสียงของทุกคนมีความหมายกับทุกคน
เป็นลูกคำค่ะ
ก็รอรอติดตามแล้วกันว่าจะมีที่ไทยเมื่อไหร่หรือมีหรือเปล่าอะไรยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะงั้นฝากค่ะฝากให้แฟนๆแบบว่ารอเราเนอะกีฬาเนอะ
ครับ
ครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ในนามของน้ำปิงแล้วก็น้องเขมจิรานะครับแล้วก็
ครับ ในนามของพ่อครูพรันครับผม
ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้พวกเราก็ใกล้จะ ถึง process สำคัญเนาะอย่างวันบวงสรวง
ครับ
ก็อยากให้
ใช่ใช่ครับ
ทุกๆคนนะครับ มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ครับ
มันคงจะเป็นอีกวันที่ เราจะจดจำไป
ใช่ใช่ใช่
อีกนาน
เป็น moment
คือเอางี้ว่า พี่ๆทำงานกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ครับ
แต่บวงสรวงมันมีวันเดียว
อ่า
ถูกไหมล่ะ เราทำงานทุกวันแต่บวงสรวงมีวันเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้น ปุ๊บเรากดตัดสินใจเลยกดลา
ครับ กดกดลาเลยเหรอ
ลาอย่างเดียว กดลาเลยกดจอง
คือพี่ๆบางคนคือเต็ม maximum แล้วนะ
ก็อาจจะกดอีกปุ่มหนึ่งอาจจะมีลา พักร้อนอะไรเงี้ย
อ่าลาพักร้อนโอเค
แต่อย่าลาออกอย่าลาออก
โอเค โอเค ใจหาย
แต่ว่าต้องมาก็ก็มาเจอกันที่นั่นแล้วกันครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนมาอยู่ใน
ครับ
moment สำคัญของน้องเขมพ่อครูกันแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าใครอยู่ทางบ้านก็รับรู้ได้ถึงความรักอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ
ได้ครับส่งกำลังใจกันมาได้ครับ
โอเค
โอเค
โอเคเนาะ
เจอกันนะครับสามเมตร
ขอบคุณครับ
อ่า